แล้วก็ง่ายครับปลูก
ไม่ยากสำหรับเราเลยใช่ไหม
ปล่อยเลย <laughs> ไม่เคยทำมาเลย
เหรอ
ไม่เคยทำเกษตรไม่เคยปลูกผักพอมาทำปุ๊บ ลองดู มันทำง่ายครับทุกคนทำได้ชอบเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าสบายใจเราทำไป รายได้มันก็เข้ามาเอง เราไม่ต้องเป็นดิ้นรนอะไรมากมาย แล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติไป
ใช่ไหม
รายได้เราไม่ต้องไปซีเรียสครับเราอยู่ให้ได้ <laughs> พออยู่พอกิน
<laughs>
สวัสดีครับ ผมชื่อบอลครับตรงนี้เป็น บรบือชุมชนร่วมใจครับทางไปวาปี
ตอนแรกเลยอะทำไมเราถึงเลือกปลูกผักที่เป็นแบบนี้คะ
ตอนแรกแฟนผมชอบกินผักสลัดนะครับก็เลยปลูกกินเอง ปลูกได้ สัก10 กล่อง ก็กินก็ทั้งกินทั้งแจกพี่น้องด้วย
ค่ะ
ครับ ทีหลังแฟนก็มีความคิดว่าเฮ้ยเรามาทำขายกันดีไหม ก็เลยค่อยๆขยาย ขึ้นทีละ10 20 30ตอนนี้ก็เกือบ200 กล่องครับ
เกือบ200กล่อง
ครับ
ทำมานานหรือยังอะคะตอนนี้
นี้ทำมาประมาณ3 เดือนครับหลังปีใหม่ 3-4 เดือน ก็
อ๋อ
ผลตอบรับก็ดีอยู่นะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนคนผ่านไปผ่านมาเห็นเขาก็แวะมาดู
จ้ะ
บ้างซื้อบ้างก็ได้พูดคุยกัน
อ๋อ
เพราะว่าเขาเห็นเราจัดร้านแล้วก็มันน่าสนใจ
ค่ะ คือมันเด่นหน้าบ้านเรามันกว้างแล้วมีป้ายติดเป็นสื่อชัดเจนแล้วก็มีผักโชว์หน้าถนนเลย
ครับ
คือต้นทุนเราอะดีมากดีตรงที่ทำเลเราดีมาก
ใช่ครับ
ไม่ต้องทำป้ายไกลๆเลยนะแค่ใกล้ๆแล้วหน้าบ้านเป็นแบบนี้แล้วถนนสี่เลนแบบเนี้ยยังไงเราก็มีโอกาสที่ดีอย่างแรกเลยต้นทุนทำเลดีมาก
ใช่ครับทำเลถือว่า
<chuckles>
เหมาะมาก เราทำอะไรมันก็คนเห็นมันก็ง่ายที่ว่าจะ
ค่ะ จ้ะ
ดึงดูดลูกค้ามา
อืมแล้วพอมาทำแบบนี้แล้วอะเราเริ่มจากที่ลองทำเล็กๆเพื่อทานในครอบครัวก่อนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขยายต่อยอดขยายเพิ่มมาเรื่อยๆ
ครับ
มันลงทุนเยอะแล้วทำยากไหม
ลงทุนไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเลยเพราะว่าอิฐบล็อกก้อนหนึ่งก็แค่ก้อนละ7 บาท เริ่มแรกเราต้องทำฐานทำอะไรทุกอย่าง
อืม
ต้องมีฐานที่ดี เราก็เริ่มจากฐานขึ้นมาก็เริ่มคิดเราจะวางยังไง
อ๋อ
ก็ลองดูหลายแบบครับมีแบบแรกก็จะ สวยๆหน่อยแต่ว่ามันทำยากใช้เวลา เสียเวลาเยอะ หลังๆมาก็ย่นเวลาก็คือเอาไม้มาผสมกันด้วยนี่แบบสุดท้ายครับ
อืม อันนี้แบบสุดท้าย
ใช่
คือเราแค่ เรียงให้มันขึ้นๆเฉยๆเอาซ้อนกันขึ้นไม่ต้องเอาปูนอะไรเทข้างใน
ถูกต้องครับ อันนี้ไม่ต้องมีปูนครับมี ไม้กับอิฐบล็อก2อย่าง แล้วก็มีค้อนตีตะปูยึดหัวท้ายแค่นั้นครับ
อ๋อ
ตรงนี้
นี่คือแบบที่สุดท้ายที่คิดว่าดีที่สุดแล้วง่ายที่สุดแล้ว
ถูก คิดว่าเร็วแล้วก็ง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยครับตัวนี้
อ๋อมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เลย
ประหยัดกว่า ใช่ครับตัวนี้
มันใช้ประมาณกี่ก้อนนะ
ความสูงตอนนี้7ก้อนนะครับ
7 ก้อน
7 ก้อน
มันดีตรงไอ้น้ามองว่าน่าจะทำได้ตรงไหนรู้ไหมตรงที่มันไม่ต้องเอาปูนมาใส่ข้างในอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราเลิกไปเนี่ยอิฐบล็อกเนี่ยเราไปจดต่อได้เลย มันไม่เสียอิฐแต่ว่าแบบแรกมันจะเสียอิฐนะฮะ
อ๋อ เพราะว่าเราต้องเทปูนฉาบใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันติดปูนไปด้วย
อืม
แต่ว่ามันก็
นี่คือ
ถือว่ามันมั่นคงกว่าแล้วมันก็สวยกว่า
แบบแรกที่เราลองทำ
นี่ครับฝั่งนี้ครับ แบบแรกนี่
เหมือนกันไหมตัวนี้ก็เหมือนกันไหม
อันนั้นแบบหลัง
เหรอ
อันนั้นแบบที่สอง
<laughs>
<laughs> ก็คือมีไม้มีปูนมีอะไรแต่ว่าแบบแรกจะเป็น
แบบแรกคือปูนเพียวๆ
เพียว
ใช้อิฐบล็อกประมาณ4ก้อน
ๆลังหนึ่งก็4ก้อนครับ แถวหนึ่ง
อ๋อ
10กล่องก็40ก้อน
ก็จะเป็นรังใครรังมันแบบนี้เลย
ใช่เป็นส่วนตัวมันก็จะสวยแล้วก็เวลาทำมันก็ นานหน่อยเพราะว่าต้องมาเล็งให้มันตรง <laughs> แล้วมาจับระดับด้วย
อ๋อ
ตัวนี้จะช้าแล้วก็
จ้า
จะเปลืองด้วยตัวเนี้ย
จ้าเริ่มต้นคือบอลต้องทำฐานก่อน
ถูกต้องครับ
ซึ่งฐานรอบแรกก็ทำแบบนี้แล้วสรุปตอนหลังมาเรียงกันขึ้นเผื่ออนาคตข้างหน้าไปใช้อย่างอื่นได้ด้วย
ครับ ใช่สุดท้ายก็คือแบบนี้เร็วทำได้เร็วแล้วก็ประหยัดกว่า
ตัวนั้น work กว่า อ๋อค่ะ นั่นคือขั้นตอนการเตรียมเราวางฐานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ขั้นตอนแรกเลยคือเรามีเมล็ดมันเสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ แล้วก็มาลงฟองน้ำตัวนี้
ลง
เอาเมล็ดแล้วก็จะเอาเมล็ดมาหย่อนหย่อนหย่อน
จ้า หย่อนแล้ว
แล้วก็เราก็จะเพาะไว้7วัน มันก็จะงอก
จ้า
แล้วก็หลังจาก7วันเราค่อยเติมปุ๋ยอนุบาลให้มัน
อืม
แล้วก็ประมาณ14วัน รากมันก็จะเริ่มยาวมันก็จะ อ๋อเดี๋ยว มันก็จะเริ่มมีรากเหมือนเนี่ยครับ จะเริ่มมีรากออกมา
อ๋อ14 วันก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใช่มันจะมีรากออกมา
น้าขอดูนิดนึง
ได้ครับเดี๋ยวอันนี้ อันนั้นไม่มีราก ตัวนี้
อ๋อพอเราเอาเมล็ดใส่ในฟองน้ำแบบนี้เนาะไอ้นี่คือรูมันตรงนี้เสร็จเรียบร้อย
ใช่ ใช่มันก็จะเพาะมาเป็นฟองน้ำแบบนี้
อ๋อ
พอได้ฟองน้ำปุ๊บ พอมันมีรากเราก็มาใส่ถ้วยอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าถ้วยปลูก
ถ้วยปลูก
แล้วก็จะเอาที่เราได้แล้วมาใส่ถ้วยปุ๊บ ใส่ถ้วยเสร็จแล้วเราก็จะมา
อืม
ลงในกล่อง
นี่ตรงนี้ก็ได้
ครับ
ได้ไหม
อันนี้เดี๋ยว ก็จะมาลงในกล่องนี้ครับ อันนี้จะเป็นกล่องอนุบาล แล้วก็พอให้มันมีรากปุ๊บ เราก็จะมาแบ่งเป็นกล่องเล็กๆอีก
อืมก็คือเพาะแล้วต้องมาอนุบาลในกล่องนี้
ใช่ครับ
จ้ะ
แล้วค่อยไปลงใช่
อนุบาลในกล่องนี้แล้ว ค่อยจะไปลงกล่องนั้นได้เหรอ
ถ้าไปลงใช่ค่อยไปลงกล่องนู้น
ข้างล่างตัวนี้น้ำเราต้องใส่อะไรบ้างอะคะ
น้ำนี้นะครับ
เราเตรียมน้ำยังไงบ้าง
น้ำก็ อันนี้จะเป็นกล่องแซลมอน มันจะใหญ่หน่อย น้ำ1 ลิตรก็ต่อปุ๋ย จะเป็นปุ๋ย A กับปุ๋ย B เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ
ปุ๋ย A กับปุ๋ย B คืออะไรเนาะ
มันจะเป็นปุ๋ยน้ำฮะ สีนี้จะเป็นปุ๋ย A
จ้ะ
สีแดงๆนี้คือปุ๋ย A เราจะใส่ปุ๋ย A ก่อน แล้วก็คนในน้ำ
จ้ะ
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยใส่ปุ๋ย B แล้วก็คนให้เข้ากัน
อืม
มันก็จะเป็นปุ๋ย A B ในกล่อง ปริมาณก็ น้ำ1 ลิตรก็ ต่อปุ๋ย4 cc อันนี้4 cc อันนี้4 cc ต่อน้ำ1 ลิตร นี่คือผสมน้ำปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะ น้ำอันนี้ประมาณ 20 ลิตร เราจะใช้ปุ๋ย A 80 cc แล้วก็ ปุ๋ย B 80
อืม
ผสมแล้วก็คน มันก็จะออกเป็นสีแดงๆน้อยนึง จากนั้นเราก็ใช้ฝา สมมุติเป็นผักสลัด
จ้ะ
สลัดเราก็จะใช้6รู
เราเจาะเองใช่ไหม
ใช่ มันมีที่เจาะครับ เจาะ6รูปุ๊บ
ก็จะลงแบบนี้เลย
ลงแบบนี้ แล้วก็ หลังจากที่เราลงแบบนี้40 วัน 40 วันมันก็จะใหญ่พร้อมทาน
อืม
ใช้เวลาประมาณ 40 วัน หลังจากเราลงนี้แล้ว
ก็เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับน้ำข้างในแล้วใช่ไหมหรือปล่อยอย่างนี้เลยไหม
ก็แค่ดูเฉยๆครับว่า ถ้าน้ำมันลดก็คือแสดงว่ามันรั่ว แล้วก็ค่อยๆเติม หรือว่าถ้ามันลดลง ที่มันอาจจะกินเยอะ เราก็เติมผสมปุ๋ยข้างนอก แล้วก็เทเติมเข้าไป
อืม
ครับ แต่ถ้ามันรั่วเยอะเราก็ต้องเปลี่ยน
จ้ะ
บางทีมันมีโอกาสรั่ว
บอนะถามนิดนึงลืมถามว่าขนาดของกล่องโฟมที่เราปลูกตัวเนี้ยมันใช้ขนาดเท่าไหร่อะคะ
อันนี้จะเป็นกล่องกุ้งนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ
กล่องกุ้งคือยังไง
<laughs> กล่องที่ร้านขาย ทะเลอะครับ ใส่กุ้งมาขายนะ
อ๋อ เราไม่ได้ซื้อกล่องใหม่ใช่ไหมเราซื้อกล่องมือสองใช่ไหม
เรา ไม่เราซื้อกล่องมือสองครับ หาซื้อตาม
ก็ได้ถูกสิถ้างั้นใช่ไหม
ใช่ใช่กล่องละ20 บาท
อืม อ๋อแต่ประเด็นคือเราก็ต้องลองพลาสติกก่อนไม่งั้นน้ำมันจะรั่วเนาะ
15 20แล้วแต่ ใช่ครับ แล้วก็ต้องซื้อถุงนี้ เป็นถุงขยะก็ได้ครับ
จ้า
ถุงขยะ ตามแมคโครโลตัสเนี่ย เอามาตัดแล้วก็ใส่นี่จะเป็นไซส์4 36 คูณ 45 ไซส์ใหญ่เลย
อืม
มาตัดครึ่งแล้วก็มาลองก้นมัน
แค่นี้เลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยก็รอให้มันโตขาย
แล้วก็ปล่อยไว้เลยครับ ใช่แล้วก็รอขาย <laughs> แล้วก็
40 วัน
ไปเที่ยวไปไหนมามันก็จะโตของมันเอง
แต่ประเด็นคือมันต้องมีมุงหลังคาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องพรางแสงให้มันหน่อยหนึ่ง แสงแดดก็คือที่ดีที่สุดก็คือประมาณ9 โมง ถึง10 โมง 11 โมงเนี้ยแดดเช้าจะดีสำหรับผัก
นี่ผักทุกอย่างปลูกได้หมดเลย ตัวนี้เป็น
สวนครัวนะครับจะเป็นโหระพาครับผมอันนี้จะเพาะจากดินก่อนแล้วมันลงน้ำนะครับตัวนี้
อันนี้เป็นโหระพา แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้ครับ <laughs> โอ้ลงได้ครับลงดินได้ตัวนี้มันก็จะใช้ขุยมะพร้าว แล้วก็เอาต้นมาอย่างนี้ก็ได้ ใช้ขุยมะพร้าวแล้วก็รากมันก็จะลงข้างล่างเองครับ มันจะลงไปเรื่อยๆแล้วมันก็เราก็คอยเติมน้ำแค่นั้นนะครับ
จ้า
ก็ผสมเหมือนที่บอกผสมน้ำลิตรหนึ่งกับน้ำ ปุ๋ย4 ซีซี ต่อลิตร
มีกะเพราอันนี้เป็นมีมะเขือเทศก็มี
มะเขือเทศครับ มะเขือเทศหวาน นี่กำลังทดลองปลูก
จ้า
ผักชีไทย
อันนี้ผักชีไทย
ใช่ครับ
อ๋อนี่เราต้องเตรียมอะไรหรือเปล่าทำไมถึงทำแบบนี้
อันนี้คือเราให้คลอรีนมันออกนะครับ ผมปล่อยไว้เพราะว่าเราใช้น้ำประปา
อ๋อ
เราทิ้งคลอรีนไว้วันหนึ่ง ให้น้ำมันคายคลอรีนออก
โอ้ดูต้นนี้
ต้นนี้เป็น คะน้าเห็ดหอม มันจะไม่ขมเหมือนคะน้าที่เขาขายในตลาด คะน้าตัวนี้แบบโคนมันก็จะไม่ขม
มันอ้วนดีจังเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่คะน้าเห็ดหอมนี่คือแปลงคะน้าเห็ดหอมทั้งหมดใช่ไหม
ใช่คะน้าเห็ดหอม เราเพาะเสร็จแล้วก็มาลง
แล้วก็สลัดของเราก็จะมีหลากหลายสี
ใช่อันนี้ก็
ตัวนี้เป็น
นี่ red
เลดคอร์ส
cos
ไอ้นี่
green oak
กรีนโอ๊ก แล้วก็มีตัวนี้นะชอบกินมากเลยมันคืออะไรนะเนี่ย
อันนี้ green cos ครับ
อันนี้ green cos
green cos มันจะใบใหญ่กรอบ
แล้วใบหยิกตัวนั้นคือ
และนี่ถ้ากรอบกว่านี้ก็เป็นตัวนี้ฟิลเล่กรอบกว่า green cos ครับ
อ๋อนี่เป็นฟิลเล่
จะใหญ่ นู้นต้นใหญ่อยู่ฝั่งโน้น อันนี้คนชอบมาก
เราเข้าใจเลือกผักที่ปลูกเนาะ บ้านเราอ่ะกินลาบ
ใช่ใช่
ก็มีผักกับลาบ
กินกับลาบได้
จะแล้วก็ชอบกินปลาเผาบรบือขึ้นชื่อมากนะปลาเผา
ใช่ใช่ ปลาเผาปลาโอ่ง
ก่อน ก่อนเข้าเมืองเนี่ยเห็นไหม
ถูกถูกมีร้าน
<laughs> แล้วก็มีปลาเผาก็จะมีผักพวกนี้กินกับปลาเผาค่ะ
ใช่ครับ
นี่มาดูนี่ผักกินกับลาบเรา
นั่นคือผักแพรวผักแพรวสะระแหน
ใบผักแพรวงามมากเล่ย
ผักแพรว
ดูไอ้เนี่ย
สะระแหน่ ตัวนี้เราจะ พอเราได้มาเราก็ไปปักชำชำปุ๊บมันก็จะออกราก พอออกรากเราก็มาใส่ถ้วยปลูกลง
อืม ยอดมันงามมากเลยเนาะ
เพราะว่า ใช่
จ้ะผักแพรวนี่ก็งามมากเลยอ่ะ
แพรว นี่คนชอบมาก มาถึงก็ถามหาแต่ผักแพรวนี้บรบือ เพราะว่าคนชอบกินปลาเผากับลาบ
อุ้ยกินกับแหนมเนืองอย่างอร่อยเลย
ใช่แหนมเนือง
เท่าที่เคยไปดูอ่ะถ้าปลูกผักแพรวตามทุ่งนาตามดินปกติอ่ะมันชอบมีแมลงรบกวนตัวนี้มีปัญหาแมลงไหม
ใช่ อ๋อไม่มีเลยครับตัวนี้
ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยเจอใช่ไหม
แมลงแมลงไม่มี
อืม
ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกแมลง แล้วก็ไม่ได้ใช้สาร ฆ่าแมลงไล่อะไรเลย เพราะว่ามันสะอาดแล้วมันอยู่ในที่โล่ง
อืม
เปอร์เซ็นต์ที่แมลงมันจะลงก็น้อย
โอ้ของเราเยี่ยมมากเรื่องความหลากหลายเลยตัวนี้สวยมากเลย
ต้นหอมแบบนี้ก็ ไว้ขายให้ คนที่เขาแบบว่า เป็นบ้านพักหรืออะไรเขาไปกิน ส่วนมากเขาซื้อทีเดียวเขากินได้หลายเดือน
อ๋อ เราขายยังไงต้นนี้
อันนี้ก็50 บาท
อ๋อนี่คือหอมแบ่งใช่ไหม
แต่ว่า ใช่หอมแบ่งอันนี้หอมเลยหอมเลยจะต้นใหญ่หน่อย
อืมเขาก็ซื้อแบบถุงแบบนี้ไปปลูกได้เลย
ซื้อ บางคนก็เอาไปตั้งอย่างเงี้ยแล้วค่อยเด็ดกินนะครับ
อ๋อ
บางคนก็ไปลงแต่ว่าไปเด็ดกินจะดีกว่าเพราะว่า เราไปซื้อตลาดทีหนึ่งก็20 40
อันนี้คือที่เราพร้อมขายแล้วคือ40วัน
40 วันครับจะต้นใหญ่แล้วก็สวย
เราก็ยกกล่องมันมาแบบนี้ตั้งโชว์เลยใช่ไหมไอ้นี่คือกล่องที่เราปลูกเลย
ตรงนี้คือเราโชว์ฮะแต่ว่า ถ้าลูกค้ามาส่วนใหญ่เขาจะเก็บเอง เพราะว่าคอนเซปต์เราเก็บเอง10
อ๋อ
บาท <laughs> ลูกค้าก็จะเลือกว่าชอบต้นไหน
เหรอ
ก็เก็บเองเลยก็ใส่ถาดเราเนี่ยครับ ก็ใส่ถาดเดินช้อปปิ้งเลย <laughs> ใส่ถาดก็ช้อปปิ้งอยากเลือก ต้นไหนก็ได้
ข้อดีของผักตัวนี้เราอะเวลาที่เรามาโชว์เราเห็นผักที่ตลาดไหมมันจะเหี่ยวแต่ผักเราอะมันจะไม่เหี่ยวเพราะมันอยู่ในน้ำมันอยู่แล้วมันจะสดตลอดถูกไหม
ครับ ใช่ มันจะสด ใช่มันจะสดตลอด ใช่
นี่คือข้อดีของการปลูกผักตัวนี้เลย
ใช่ครับใช่
แล้วเวลาขายยิ่งเราขายหน้าสวนแบบนี้นะความสดใหม่อะมันได้อะ
ใช่ใช่
ยังไงมันก็ไม่เหี่ยว
ใช่ครับ
มันดีมากเลย
นี่อันนี้ green cos ครับ
อืม
กินกับส้มตำอร่อยเลย
แต่ทำมาตอนนี้ก็3 เดือนแล้วอะมันมีอะไรที่เป็นความยากในการทำแบบนี้ไหม
ครับ ความยากก็คืออุปสรรคของธรรมชาติครับ แดด แดด กับฝน เราก็คุมได้ก็คือถ้าแดดเยอะ แล้วก็ ทำ2ชั้น มากั้นอีกทีหนึ่งบางทีถ้าฝนตก
จ้ะ
ก็ไม่ค่อยมีส่วนแต่ลมอะครับ มันจะตีเราก็กั้นข้างๆไว้
อ๋อ
มีลมคืออุปสรรคก็คือธรรมชาติถ้าอุปสรรคกับแมลงแมลงอะไรจะไม่ค่อยมี แล้วก็ง่ายครับปลูก
ไม่ยากสำหรับเราเลยใช่ไหม
ปล่อยเลย <laughs> ไม่เคยทำมาเลย
เหรอ
ไม่เคยทำเกษตรไม่เคยปลูกผักพอมาทำปุ๊บ ลองดู มันทำง่ายครับทุกคนทำได้
เหรอ
ง่ายๆเลย
อืม
เชื่อผม
ถ้าฟังจากที่พูดนี่คืออนาคตข้างหน้าก็มีโอกาส เรามีพื้นที่เยอะเนาะเรามีโอกาสขยายเต็มพื้นที่พวกนี้ได้หมดเลย
ครับตอนนี้ก็มีโรงเรือนอยู่หลังบ้าน ไซส์คล้ายๆกันนะมีหลังบ้านอีกแล้วก็ข้างบ้านก็มี
อ๋อ ใช่ไหม อ
แล้วก็ผมืจะต่อโรงเรือน
ม
ต่อตรงนี้เข้าไปอีกน้อยนึง
จ้ะ
ค่อยๆขยายครับมัน ทำไปเรื่อยๆครับ
คือเราเป็นคนเรารักที่จะทำเกษตรแบบนี้ไหมหรือว่าเราแค่ทำสนุกสนุกหรือเรารักมันจริง
ตอนนี้ก็ รักแล้วนะครับชอบเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าสบายใจเราทำไป รายได้มันก็เข้ามาเอง
ๆอืม
เราไม่ต้องเป็นดิ้นรนอะไรมากมาย แล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติไป
ใช่ไหม
รายได้เราไม่ต้องไปซีเรียสครับเราอยู่ให้ได้ <laughs> พออยู่พอกิน
<laughs> ตอนที่บอลจะเริ่มทำตอนแรกล่ะ คิดไม่ว่าจะเอาไปขายที่ไหนอะทำไมถึงกล้าตัดสินใจทำ
ครับ ตอนแรก คิดที่ขายไว้แล้วที่ในตลาดบรบือบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
อันนั้นก็ทำเลอีกเหมือนกัน
จ้า
หน้าบ้านของพ่อกับแม่ ติดตลาด ผมก็เอากล่องเนี้ยไปลง
<laughs>
ก็ขายได้นะวันละ200-300เอาไปลงตอนแรกทำเป็นถุงจากนี่แหละไปวาง
เหรอ อืม จ้า
พอทีนี้มันเหี่ยว พอมันเหี่ยวปุ๊บ เราก็เลยเอากล่องไปเลยทีนี้ยกกล่องไปวางหน้าบ้านทำเคาน์เตอร์ขึ้น
อืม
ก็มันก็สด ลูกค้าก็ ชอบผักพวก ออร์แกนิกพวก ผักไฮโดรแล้ว
จ้า
ก็เคยพอได้ขายบ้าง แรกมันก็เหนื่อยร้อน พอทำไปแล้วมันเราเห็นมันเติบโต เฮ้ยเราก็ดีใจ
ใช่ไหม
ผักเราปลูกให้โต
<laughs>
ใหญ่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันมีความสุขในตัวของมันภูมิใจ
อืม
ถ้าที่เหลือได้ขายอันนั้นคือเป็นกำไรของเราแล้ว
โอเคสุดยอดมากเลยค่ะ
ตรงนั้น เราค่อยต่อยอด ทำตอนแรกทำกินเองขยับขึ้นมาสักพักหนึ่ง เป็น ธุรกิจเล็กๆถ้าทำเป็นพื้นที่เต็มหลังบ้านครึ่งไร่หรือไร่หนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นอุตสาหกรรมไปแล้ว ตรงนั้นก็จะมีเซลล์ต้องวิ่งขายแล้วแหละ
<laughs> วันนี้ถ้ามีคนสนใจอยากมาเยี่ยมชมแปลงผักเราอะสามารถมาได้ไหม
โอเคครับมาได้เลยครับผมอยู่บรบือ ทางไปวาปีครับผมตรงถนนสี่เลนทางไปวาปี
จ้ะ
ถ้าจะมาก็ปักหมุดมาใน Google Map นะฮะ
จ้ะ
สวนผักไฮโดรบรบือ
อ๋อค่ะ
ปักหมุดมาเลยครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ